กระทรวงมหาดไทยแจ้งมาอำเภอจะนะกับอบตนาว่าสงขลาทำเรื่องของงบรพชซ่อมถนนบ้านดอนไฟบ้านเกาะทากให้ชาวบ้านแล้วครับ มีร้านคาแคร์รับจ้างล้างอัดฉีดรถยนต์ที่หมู่สามตำบลพานทองอำเภอพานทองชลบุรีแรงอัดฉีดละอองน้ำน้ำมันเครื่องฟุ้งกระจาย ฝาบ้านหลังคาเรือนเลอะเทอะแถมเสียงดังน้ำท่าเจิงนองอีกต่างหากใครรับผิดชอบช่วยทีขอรับกระผม ถนนในตัวเมืองลำพูนเทศบาลเมืองลำพูนสั่งขุดเจาะทุกเส้นทางฝาตะแกรงท่อเหล็กเปิดอ้าขอบฟุตบาทถนนขรุขระไปทั่วกลางวันเพราะว่ากลางคืนอันตรายท่านนายกเล็กอย่าปล่อยไว้อย่างนี้รีบสั่งการไปเลยครับ ช่วงนี้ชี้แนะชาวบ้านหมู่สองตำบลลานกระทิงอำเภอสนามชัยเขตทำเรื่องขอไฟฟ้าผู้จัดการไฟฟ้าสนามชัยเขตปักเสาเดินสายไฟแต่ไม่มีหม้อแปลงไฟฟ้าใหญ่ส่วนภูมิภาคฝากให้ไฟฟ้าพนมสารคามไปให้สนามชัยเขตแต่เอาไปติดตั้งหมู่บ้านอื่นในเขตพนมสารคามชาวบ้านที่ขอไปเลยไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนเดิมครับยาวนาย